ร่วมสนับสนุนโดยคู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
กลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะยังอยู่กับคุณศศิมีนาหรือว่าพี่นานะคะซึ่งมีเรื่องราวไปผจญภัยอยู่ในซาอุดิอาระเบียซึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นประเทศที่เป็นมุสลิมเคร่งครัดผู้หญิงโสด
ค่ะ
ห้ามออกไปไหนลำพังไปไหนต้องมีสามีหรือญาติไปด้วยนี่ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งขับรถก็ห้ามขับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่มีอะไร ค่ะ
ต้อง ปิดหน้าปิดแต่งตัวมิดชิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ต้องเปิดหน้าผากเพื่อให้รู้ว่าเป็นชาวต่างชาติจะได้รับการยกเว้นในบางกรณี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะในบางกรณี
เพราะว่าไม่มีทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะ
ไปไหนต่อไหน
ใช่
เข้าห้องน้ำเข้าไงคะ
ห้องน้ำอย่างที่เกริ่นในคู่สร้างคู่สมนะคะว่า
ค่ะ
ทั้งตึกนะคะตึกนั้นน่าจะมีคนประมาณหลายร้อยคนอยู่ก็คือไม่มีห้องน้ำชายเอ้ยไม่มีห้องน้ำหญิง
ค่ะ ไม่มีห้องน้ำไม่มีผู้หญิงทำงานเหรอคะ
ไม่มีค่ะไม่มีผู้หญิงทำงานสักคนเดียว
คนซาอุดีเขาไม่ให้ผู้หญิงทำงานเหรอคะ
ค่ะเขาห้าม
อ๋อเหรอคะขับรถก็ไม่ได้ไปไหนลำพังไม่ได้ห้ามทำงานอีก
ก็คือมันจะมีห้า <chuckles> ค่ะมี5อาชีพที่ผู้หญิง ซาอุถูกอนุญาตให้ทำงานได้ก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับผู้หญิงค่ะอย่างหมอผู้หญิงแล้วก็ครูสอนโรงเรียนผู้หญิงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ
ให้ทำงานได้ ค่ะ พยาบาล คนขายชุดชั้นใน
ไม่ไม่ ห้ามผู้หญิงทำอาชีพค้าขายทุกชนิด คนขายชุดชั้นในสตรีก็เป็นผู้ชาย <chuckles> แต่ว่าเป็น
เอ้า เหรอคะ
expat เป็นผู้ชายต่างชาติอะค่ะเป็นผู้ชายต่างชาติที่เขาเข้ามาทำงานขายเพราะว่า
คำว่าต่างชาติไม่ใช่ฝรั่งนะฮะก็อาจจะประเทศใกล้เคียง
ไม่ ใกล้เคียง
อ๋อพม่า
ตูนิเซียซูดานอะไรอย่างเงี้ยใน
ซีเรียในค่ะแถวนั้นใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเคย
อียิปต์
อียิปต์
ไป ละห้างแล้วเจอผู้ชาย
ใช่
พม่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห้างข้างๆก็คือไปร้านขายน้ำหอมค่ะแล้วก็ ก็เปิดหน้าไป
เขารู้ละต่างชาติละ
เปิดหน้าแต่คลุมผมค่ะเขาก็รู้ว่าต่างชาติเขาก็เห็นเขาก็ถามว่า
รู้ละต่างชาติ
เป็นโสดหรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> เป็นคนที่ไหน
โดนหนุ่มจีบเลย
ฮะ
ค่ะเพราะว่า
เห็นไหม
ก็งงๆว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆประโยคแรกก็ถามแต่ก็เดินบอกเขาว่าเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่
โดนมนต์สะกดโดนมนต์สะกดจากหนุ่มพม่า
ไม่ใช่ไม่โกหก
<laughs> ไม่โกหก
เขาบอกว่าเป็นคนโสดค่ะเขาบอกว่าเนี่ยฉันน่ะมีอิกามานะคือมี
ใบอนุญาตทำงาน
ใบอนุญาตทำงานถ้ามาอยู่เหมือนกับว่า
แต่งงานกันไหม
แต่งงานกับฉันอยู่ที่นี่อย่างสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า
อ๋อจะได้มีบอดี้การ์ดไปด้วย
ใช่แล้วนางก็บอกก็ไม่พูดเลยเหมือนกับว่าฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่ตอนนี้อึ้งไปเลยเราพูดไม่
ใช่
เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องห้องน้ำหน่อยแล้วเข้า
ได้
ค่ะ
ยังไงฮะ
เข้าห้องน้ำที่ห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำรวม
<laughs>
ที่มีห้องเล็กๆๆๆแล้วก็มีประตูใหญ่ใช่ไหมคะเหมือนกับห้องน้ำในห้างอย่างเงี้ยค่ะในออฟฟิศแบบนั้นน่ะตอนแรกนะก็เข้าไปปกติแต่ว่าก็จะดูอยู่ข้างหน้าว่า
อ่าอ่า อ่าอ่าค่ะค่ะ ไม่แล้วมีผู้ชายอยู่ในนั้น
ใช่จะดูว่ามีผู้ชายอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยน่าจะถือโอกาสเข้าน่าจะเดินไปดูบ่อยมาก
ไม่แล้วถ้าเกิดเราเข้าอยู่แล้วผู้ชายเข้ามาทำไงคะ
<chuckles> คือตอนแรกเนี่ยนาจะดูได้วันเดียวค่ะแล้ววันที่สองเนี่ยพ่อบ้านนะคะพ่อบ้านเขาก็มาบอกว่า ถ้าอยู่จะเข้าห้องน้ำเนี่ยให้มาบอกฉันแล้วฉันเนี่ยจะเคลียร์พื้นที่ให้แล้วเขาก็จะเฝ้าอยู่หน้าประตูใหญ่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ให้ใครเข้า
ใช่เขาจะกันคนเขาจะเคลียร์คนในออกแล้วก็กันคนนอกเข้าแล้วก็
อ่าไม่ให้คนข้างนอกเข้าอ๋อ
บางทีแบบนางกำลังเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ได้ยินเขาพูดว่า no no please wait lady inside <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ Lady Inside โอ้เขาไม่ตกใจแย่เนาะ
ค่ะ
ไม่ตกใจอยากเข้าเลยใช่ไหม
<laughs> ทันที
แล้วก็แบบโอ้ลำบากมาก
เดี๋ยวก่อนพ่อบ้านเป็นชาวอะไรฮะ
ศรีลังกาค่ะ
เป็นศรีลังกา
อ๋อก็ไม่ใช่คน
ค่ะ
อ๋อครับ
ซาอุดิ
มา
ครับ
อยู่ดีอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะคนซาอุดิจะไม่ทำงาน
เอาแต่ศรีลังกา
คนซาอุดิเขาไม่มานั่งเฝ้า
ระดับนี้เลย
จะคุ้นเคยกับไทย
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ศาสนาพุทธเป็น
ใช่ค่ะ
ครับ
คนพุทธหน่อยอ๋อ
ค่ะ ซาอุดิจะไม่ค่อยทำงานระดับต่ำ
ไม่อย่างนี้พี่ก็ต้องรีบทำธุระให้เสร็จอย่างเร็ว
ใช่ แล้วเราอึดอัดมากบางทีเรานั่งนึกว่าแบบเหมือนกับ เขา check sheet หรือเปล่าว่าเราเข้าห้องน้ำมาแล้วกี่ครั้ง <laughs> นานไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนกับมีคนจับจ้องตลอดเวลาแล้วก็ตลอดเวลาที่เราอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเรารู้สึกว่า
กี่ครั้ง <laughs> อ๋อ เออ
เหมือนกับมีคนมองตลอดนะคะเพราะว่าเราเดินไปทางไหนเนี่ยเราใส่ชุดดำยาวอย่างเงี้ยแล้วก็ลากอย่างเงี้ย
เอาใช่ค่ะ ก็ผู้หญิงอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่แล้วก็ผู้ชายซาอุเนี่ยจะใส่ชุดโต๊บที่เป็นชุดขาวยาวเงี้ยค่ะเป็นชุด
อ๋ออ่าค่ะค่ะค่ะ
ราชการเป็นชุดทางการของเขา
ค่ะค่ะ
เขาจะใส่อย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็ดำอยู่คนเดียวแล้วก็เดินไปทางไหนมันก็เหมือนกับจุดมดเล็กๆอะไรขาวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
โถเออน่าอึดอัดเนอะ
เราก็มีแต่คนอยากรู้อยากเห็นไงคะว่านี่เป็นใครอะไรเงี้ยเราจะทำงานเราจะรู้สึกตลอดเวลาว่า
คนจ้อง
แอบมีคนเหมือนกับมองข้ามไหล่เราอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกโอ้ยโชคดีมากที่ฉันคลุมหน้าแล้วรู้สึกว่าเราได้ซ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ <chuckles> เหมือนอยู่ในอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วแบบเกรงเกรงจนหลังเลยแบบเพราะว่าตอนแรกที่ไปเนี่ยเรายังไม่มี site office ก็คือต้องไปแชร์ออฟฟิศร่วมกับสำนักงานใหญ่ประจำไนจีเรียเรามีทุกสาขาในทั่วโลกนะคะแต่ว่าปกติเวลามีโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
site office แยก
อ่าฮะ
แยกออกมาจาก main office แต่ว่าช่วงนั้นยังหาไม่ได้เราก็จะต้องไปอยู่รวมกับแบบนั้นนะคะ
แล้วนอนยังไงคะ
อ๋อตอนแต่ว่าตอนนอนเนี่ยนอนเป็น service apartment ค่ะ
นอนคนเดียว
คนเดียวคนเดียวแล้วก็ใน <laughs> ไม่ไม่ไม่อันนั้นในออฟฟิศเฉยๆค่ะแต่ว่าที่พักของเราเนี่ยเป็นโรงแรมกึ่ง
อ๋อคิดว่านอนรวม <laughs> อ๋อค่ะ
service apartment บริษัทจ่ายให้ค่อนข้างดีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ ได้แพ็กเกจดีแต่ว่า
ค่ะ แต่นอนซาอุนี่นอนเดี่ยวแต่นอนไนจีเรียนอนรวมใช่ไหม
เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะเป็นเจ็ดห้องเจ็ดห้องรวม
บ้านหลังใหญ่เนี่ยนั่นคือซาอุนี่ก็ดูทรหดอดทนแล้วนะ
ครับ
ยังไปไนจีเรีย
ค่ะ ใช่
ขอคำถามสุดท้ายก่อน
อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ประทับใจอะไรในซาอุดีอาระเบียบ้าง
จริงๆนะ
เชิงบวกใช่ไหมคะเอาบวก
ฮะเชิงแบบประทับใจ
เชื่อหมดนะคิดว่าในซาอุ ของถูกนะของแบรนด์เนมถูกมากเลย
โอ้จริงหรือเปล่าคะ
และของแท้
ของแท้ของถูกเพราะว่าเขาไม่ต้องเก็บภาษี
โอ้เขามีตังค์ซื้อ
GST ไงคะก็
อ่
อ่า
คือภาษีขาย tax VAT อะไรไม่มี
า
ครับ
ฟรีแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ทำงานที่นู่นไม่ต้องเสียภาษี income
อ๋อเงินเดือน
อ่า
ก็คือ
เขาสูงด้วย
นี่เลยประทับใจ
เงินเดือนใช่ค่ะแล้วว่าคือเงินเดือนสูง
คือทางเศรษฐกิจอย่างเดียวเลยนะคะอย่างอื่น
แล้วก็อีกอย่างคือแบบค่าใช้จ่ายเนี่ยพอๆกับบ้านเราทั้งที่
อ๋อเหรอคะ
ค่ารายได้อะสูงมากแล้วก็ไม่เก็บภาษี
เขาสูงมาก
ฮะ
ก็คือทุกคนที่อยู่ที่นู่นได้นะคะ
เออ
ต่างชาติหรือว่า expat ที่ยอม
ผู้ชายอยู่โอเคไหมคะ
ผู้ชายเนี่ยเขาโอเคเขามีอิสระเขาไปไหนก็ได้ฮะแล้วก็เขา คนที่ทนอยู่ได้เพราะว่าต้องการเก็บเงินนะคะ make money อย่างเดียวเลย
ไม่แต่ก็เห็นดูผู้ชายมาขอแต่งงานนี่แปลว่าคง
เขาก็
อัดอั้นตันใจ
บังเอิญเป็นผู้ชายพม่า
อัดอั้นตันใจเหมือนกันนะ
แต่ว่า
แล้วมีไม่ใช่มีหนุ่มซาอุมาก็รอกกระติกเล่นหูเล่นตามีไหม
ถ้าคนที่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะไม่ได้เห็นเลย
เล่นหูเล่นตา
ไม่เห็นเลยฮะ
ไม่เห็นแล้ว
ค่ะก็มีที่เขียนในเรื่องนะคะมีแบบชาวต่างชาติเขาก็เฮ้ยพอรู้ว่า เราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยก็ถามในเชิงดูถูกเหมือนกันว่าเอ้ยอยู่
โสด
เหรอ
ได้วีซ่ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
ค่ะเพราะว่าเรื่องนะคะกรณีเพชรซาอุที่อื้อฉาวใครๆก็รู้ค่ะรู้ไปถึงไหนๆ
เพชรซาอุ เออ เสียหายเลยเนอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เออเราก็อายเขา
ครับ
แล้วเราก็มองเขาเราก็ถูกมองเหมือนกับว่า
เหมือนเราเป็นขี้ขโมย
ขี้ขโมย
คนไทยขี้ขโมยอะไรอย่างเงี้ย
ฆาตกรด้วยอ๋อ
โอ้ย ฟังแล้วน่ากลัวที่เขาหายไปหายสาบสูญไป
จริงๆ ใช่แล้วก็คอร์รัปชันอย่างเงี้ยดูดิ
เออนะพูดถึงกลับไปนึกถึงตอนคนจีน
ใช่
<laughs> เรามองคนจีนนะซาอุเขามองเราหนักไปกว่าที่เรามองคนจีนเข้าไปอีก
<chuckles> ใช่ค่ะเขา ใช่ ใช่
ก็เลยความสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินี้ก็มีอยู่อย่างมึนตึง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่
อืม
นะครับ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าก็เก่งนะไปอยู่มาได้แต่ที่หนักไปกว่านั้นนอกจาก
อืม ค่ะ
ก็จะคุยกันในช่วงต่อไป
ซาอุ อ่ะได้
คือประเทศไนจีเรีย
ไนจีเรีย
อืม
ในทวีปแอฟริกานะครับ
ซึ่งอันนั้นก็โหดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะอีก
ครับ
นะคะ
แบบหนึ่งค่ะ
แหมผ่านสมรภูมิมาเยอะจริงๆเลยพี่นาเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ ไปบ้างเนี่ย
ไนจีเรียเนี่ยไปถึงเนี่ยเราก็อย่างที่เล่าไปให้ฟังน่ะก็คือผู้คนเขารู้สึกว่าแบบ <tsk> เหมือนกับอยู่แบบไม่กลัวตายอะค่ะบางทีแบบ
อ่า
ก็มีรถขับมาบล็อกข้างหน้าแล้วก็บล็อกหน้าบล็อกหลังแล้วก็แบบ
บล็อกหน้าบล็อกหลัง
แค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวอะเครื่องเดียวยังยิงกันเลยอะค่ะ
นุช